อันยองฮาเซโยพวกกับ channel ซังรังแฮโยเคกันนัวนะคะ วันนี้เราไปเล่นเกม Roblox ซึ่งเราจะไปหา map หนึ่งมานะ เราขอดูก่อน map ไหนเราไม่เล่น อันนี้ไม่เล่น อันนี้ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่ อันนี้เล่นอยู่นะ แต่ map เพียเราไม่เล่นแล้ว อันนี้เล่นอยู่นะ เดี๋ยวขอหา map แป๊บนึงนะ เราไปเจอ map หนึ่ง map นี้ของพี่แป้งซีบิง ให้พี่แป้งเขาเล่นก็เอออยากจะเล่นดูมันคือ map อะไร เราก็หาเซิร์ฟคนน้อยๆนะ ไม่มีเซิร์ฟคนน้อยเลยครับผม มีแต่เซิร์ฟคนเยอะอะแป๊บนึงนะเผื่อจะเจอเซิร์ฟคนน้อย เจอและผู้เล่นสามคนเราเราเข้าไปเราก็เป็นสี่คน ต้องสงสัยว่าทำไมมาอัดเวลานี้ เพราะว่าอัดคลิปเสร็จแล้วก็จะไลฟ์ต่อนะฮะ ไลฟ์สำหรับน้องให้น้องๆดูตอนเช้าๆนะ ถ้าใครอยากจะดูไลฟ์ก็ดูด้านหลังได้นะ ไม่ต้องสงสัยว่า เสียงอะไรก็เราเปิดทีวีไม่ใช่อะไรนะ ไม่ให้มันประกาศมันเงียบไป ให้ไม่ให้มันกัดมันเงียบไป เพราะบวกบวกเอิมเพราะเราเพิ่งตื่นด้วย แป๊บนึงนะ บิโก้ทัก บิโก้เด้งมา บิโก้เด้งมาตอนเราอัดคลิป <coughs> ที่เราดาวน์โหลดบิโก้มาไม่เท่าไหร่นะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยแค่ตรงนี้ เก็บเหรียญก่อน กูรู้ กูรู้อันไหน กูรู้อันไหน ไม่ใช่ เอื้อ คนดูเราล่วง ยา คนดูเราล่วง เราจะมาเล่น อืม มันต้องมุมมองแบบนี้ เพราะว่า เป็นยังไงดีอะ มุมมองแบบนี้แล้วกัน ในดูราคานี้มีอะไรบ้าง เออกระตุกเนาะ เป็นนึงนะคุณดูเป็นนึงนะ โอเคคิดออกแล้ว ทำไมเราไม่กระโดด ล็อกไว้อะแล้วก็กระโดดไปดิ ช่วยฉันออกไปจากที่นี่หน่อยได้ไหมนายติดที่นี่มากี่ปีแล้ว ฮะ ห้าร้อยกว่าปี ห้าร้อยกว่าปีเฮ้ย ลงตรงนั้นตรงกลาง เพื่อนมันไม่ใช่นั่ง มันไม่ใช่นั่ง มันน่าจะลงตรงกลาง ตรงกลางตรงกลางมันมีที่ลงมันมีที่ลง อึ๊บหืมเพื่อนอยากเพื่อนอยากจะลุกใช่ไหมมาตรงนี้นี่ฉันจะกระโดดตายให้ดูเลย อ่าอ๋อลงตรงกลาง ลงดีๆมันต้องมีรูอยู่ต้องมีทางไป ทางไปต่อ นี่นายติด <laughs> ไม่ใช่นายติดหลุมนี่ <laughs> กำลังจะพูดว่านายติดหลุมนี่ มีทางไปอยู่เนี่ย มันต้องหามันต้องแบบเล็งดีๆอะเล็งดีๆอะ เล็งแบบดีๆสุดๆอะเล็งดีๆแบบสุดๆอะ ต้องเล็งดีๆ มันมีทางมีมีทางอยู่ทางนั้นนั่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 นหรือทางนี้หรือทางนี้ ไม่ใช่ ทางนั้นแหละทางนั้นแหละเพราะว่าเห็นพี่แปมมาทางนี้อยู่ โอ้ย เขาไปไหนไหนกันหมดแล้ววะ ขอดูตันขอดูก่อน เราอยู่ที่สี่หนึ่งห้าห้าเขาไปห้ากันแล้วเราอยู่ที่สี่อยู่ เรายังไม่ผ่านสักทีเราขี้เกียจไปดูพี่แป้งด้วยประเด็น อีเหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ย นั่นนี่ เฮ้ย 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 เราแบบ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคนดู คนดู มาแบบงงๆ อีน้ำสกปรกสิเป่งเลย จริง นายอ่ะช่วยฉันออกไปจากที่นี่หน่อยได้ไหมเออ มึง เดี๋ยวก่อนนะ คิดว่าเราเป็นผู้ชายเหรอ เออ เออ ผมอย่างงี้ ผู้หญิงเหรอมั้ง ใช่ เป็นผู้หญิง เดี๋ยวเอาดาบตรงเนี้ยฟันแม่งเลย คิดออกแล้ว พี่แป้งบอกว่านับตรงมุมยังไง แต่นึงนะคุณดู ขอตอบไอ้นี้ โอเค มันต้อง อึ๊บ มันต้องมุมปะ มันต้องมุมปะ อ๋อ มันต้องดูมุม ดูมุมห้องไหนห้องใดห้องหนึ่งอะ เพราะว่าพี่แป้งเคยเห็นพี่แป้งเล่นอยู่ นี่ นี่ นี่คือโดดให้ดูเลย นี่ นี่ เพื่อน นี่ เห็นตัวเรา หายไปครึ่งหนึ่งไหม ทางนี้เพื่อน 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 อ๋อ มันต้องดูมุม เออ เก้า เก้าแปดสาม หกเก้าแปดสามหก เก้าแปดสามหก เก้าแปดสามหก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  เก้าแปดสามหก ไม่กี่หลักว่ะ ขอจดเลขไว้ก่อน ขอจดเลขไว้ก่อนนะคุณดู มาแล้วคุณดู เราได้รหัสมาแล้ว เพื่อนนี่ เพื่อน รหัสมาแล้ว ก็สาม แปดเจ็ดสามหก ก็เห็นแล้วมันไม่ถูกกับเพื่อน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อืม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  ฮะ เมื่อกี้กดอะไรอ่ะ ขอรีเซ็ตตัวก่อน เมื่อกี้กูเมื่อกี้กดอะไรอ่ะ เมื่อกี้กดอะไรไปอ่ะ พี่กดอะไรไปตรงนี้ ข้างหลังปะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันว่าเมื่อกี้มันกดอะไรไปแบบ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  โน่ฉันติดที่นี่มานานคุกฉันก็ติดกัน แปลกๆ ทำไงอ่ะ ต้องหา เหมือนเรามาทางนี้อะ เรามาทางนี้ ไม่กระโดดอะ อืม เหมือนคนเห็นที่ทางมาทางนี้ ไม่กระโดดอ่ะไอ้มือเวนเอ้ยไอ้โมโหควยเอ้ย มองไม่เห็นนะ ไม่มีโรบัก โอ้เห็นละ แล้วเรามาถูกทางวะ นี่คือมามั่วๆนะ เฮ้ย เราเป็นตะคอสเราเป็นตะคอส เฮ้ย อ๋อ ไปทางนี้ตาย ทางนี้ตาย ทางนี้ตาย ทางนี้ไม่ตาย ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ เออ มามั่วๆนะคุณดู โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วหลับ บาย คลิปมันอาจจะยาวไปหน่อยนะ